สวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกที่เล่น Captain tsubasa zero ทุกท่านนะครับ ก็จะมาบอกกล่าวกันนะครับ พอสังเขปนะครับ เอาแบบกระชับ <laughs> สไตล์ผมเหมือนเดิมนะครับว่า ในวันพรุ่งนี้อัปเดตนะครับ ตั้งแต่เที่ยงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็นานหน่อยนะครับ แต่ก็หาอะไรทำแล้วกันข้ามเวลานะครับ สำหรับพรุ่งนี้ก็จะมีตัวยิงประตูนะครับ สู่อนาคตนะครับ ก็จะเป็นทีมชาติชุดใหม่เลยนะครับ ขยันออกเวอร์ชันใหม่กันจริงๆเลย ฟักฟาว
俺は翼が憎くて憎くてたまらなかった。
ก็จะมีข่าวสารนะครับ ข่าวประกาศตรงนี้นะครับ
同じチームになればこんなに頼りになるやつ。
แคมเปญเวอร์ชัน เจ พี นะครับก็คือตัวนี้นะครับ
勝利のためなら喜んでパスだって送るんだ。サッカーってそんなもんだろ。
จากรูปเลยนะครับ ก็คือรับเหรียญเวอร์ชันนะครับ จากเนื้อเรื่องหลักนะครับ นั่นหมายความว่าเนื้อเรื่องหลักนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จะเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมีด่านยี่สิบแปดขึ้นไปแหละ แต่ไม่รู้ว่าถึงถึงด่านเท่าไหร่
一人で決めちまうのもいいが、
แต่ยี่สิบแปดอ่ะมีแน่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
たまにはフォワードの俺にもパスをよこせよな。
อ่ะ เข้าไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็จะมีบอลดำนะครับ เป็นของขวัญนะครับ drop เป็นสองเท่านะครับ จากปกติถ้าเกิดไม่แลกในแต่ละวันนะ มันจะได้แค่สองใช่ไหม จากนั้นก็คงจะสองเท่าก็สี่ไง ใช่ไหมล่ะ เออ นะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ drop เป็นสองเท่าเหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่มีเอ่อไอ้ตัวแว่นตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าสำหรับทีมประถมก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่ดี นะครับ สำหรับไอ้แว่นตัวนี้นะ ที่มายืนกองหลังนะครับ ส่วนครบรอบสองปีนะครับ ภารกิจนะครับ ถ้าทำให้สำเร็จก็คือพวกอีเวนต์นั่นแหละนะครับ ก็จะได้ สามพัน และ สามพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะ ว่าจะทำ ภารกิจในอีเวนต์นั้นได้แบบสามดาวหรือเปล่านะ บางทีมันมีบังคับด้วยนะ ว่าเอาตัวไหนยิงอะไรหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะ ก็เอาเท่ากำลังของตัวเองมี แต่อย่างต่ำนะ ก็ สามพัน อยู่แล้วแหละ ส่วนจะได้ หกพันห้าร้อย หรือเปล่าหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับความพร้อม อัญมณีสำหรับการกู้คืนสำหรับความอึดหรือแคมเปญไอ้พวกนี้จะมาในลักษณะของพลังกายนะ แต่ผมยังยังไม่แน่ใจนะว่าว่าจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยมันมีอธิบายเห็นไหม อ๋อ โอเค ใช้พลังกายอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งทับสองก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ศูนย์จุดห้า นะครับ พูดง่ายๆก็คือจากปกติด่านเนี้ยใช้สี่ใช่ไหมอ่ากดใช้มันหายไปสองอย่างเงี้ยนะครับ อันไหนใช้ไปสิบนะครับ มันก็จะลดลงเหลือใช้ไปห้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือลดลง ครึ่งหนึ่งนั่นเอง ส่วนด่านท้าทายก็ รีเซ็ตไม่มีอะไรมากมาย ก็ drop เป็นสองเท่านะครับ ก็ drop ของมันสองเท่านะ drop แผ่นฟิล์มนะ ส่วนบอลเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เก็บบอลลุงนะ ของท้าทาย ไม่แน่ใจนะ ว่าจะได้บอลสองเท่าหรือเปล่า แต่มันเห็นลักษณะเป็นแผ่นฟิล์มอย่างนี้ออกมาก็ชัวร์แล้วล่ะว่าเป็นแผ่นฟิล์มอย่างเดียวที่สองเท่า อย่างอื่นไม่มีสองเท่านะครับ คาดการไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวละครนะครับ สรุปแบบง่ายๆนะครับ <coughs> อันนี้ไม่พูดถึงสำหรับสายต่างชาตินะ <coughs> เพราะสายต่างชาติ ผมจะสรุปแบบง่ายๆเลยแล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีงบ ตั้งใจฟังให้ดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีงบ คุณตามล่าแค่วากาตัวเดียว แต่มันจะคุ้มไหมล่ะ ในเมื่อตู้มันออกมาตั้งห้าตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณอยากได้คือวากาแดงตัวเดียวเนี่ย แต่มันจะออกวากาแดงไหมล่ะ มันออกมาหลายตัวมากนะครับ แล้วมันจะคุ้มที่จะเสี่ยงไหมล่ะ ที่จะตามล่าหาวากาตัวเดียว แล้วตัวเราเองเป็นสายต่างชาติอย่างเงี้ยก็ แต่สายต่างชาติวากามันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เอามาไว้ในทีมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะ แต่ในความคิดผมก็คือถ้าเกิดว่าใครงบปานกลาง ค่อนไปในทางแบบเติมนิดหน่อยอย่างเงี้ย ไม่ต้องสุ่มเลยนะครับ ก็คือรอวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด รอซันตาน่าอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนมือโกอาจจะยังกากอยู่นะครับ ก็ให้รอโกตัวใหม่เลยนะครับ อดทนเอานะครับ อดทน อดทน อดทนอย่างเดียวเลยสายต่างชาติเนี่ยนะครับ อดทนในที่นี้ไม่ใช่อดทนนะเกี่ยวกับพวกมิดฟิลด์หรือว่าตัวยิงนะ แต่อดทนในเรื่องของประตูนะครับ อดทนรอหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกแอสพาดาพวกโกเม็กซิโกเงี้ย แล้วก็เอ่อเวอร์ชันสองนะครับของอะไรหลายๆตัวก็ก็จะเริ่มมาแล้วล่ะนะครับ เวอร์ชันสามอย่างเงี้ย เวอร์ชันสี่อย่างเงี้ยนะครับ นะ ก็สำหรับมูลเลอร์นะ แล้วก็ซาลินัสเวอร์ชันสองมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ซาลินัสเวอร์ชันสองน่าจะมาก่อนมูลเลอร์นะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วมูลเลอร์มาเยอะแล้วซาลินัสตัวสองยังไม่มาเลยนะครับ ใครที่มีซาลินัสตัวแรกอยู่แล้วก็ ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็จะได้ครบสองท่านะครับ เฉพาะท่าของมันอย่างเดียวนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือสายต่างชาติก็คือให้มองข้ามไปเลยสำหรับคนที่ทุนไม่เยอะนะครับสำหรับทุนเยอะก็ตามล่าหาแค่วากาตัวเดียวพอนะครับ หรือไม่ก็เอาชินโงสองตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครได้ถือว่าโชคดีแล้วกัน สายต่างชาตินะ ชินโงกับวากานะครับ ถ้าได้ชินโงมาในรูปแบบของการใช้งานแบบมีประโยชน์อ่ะ เออมันได้สาระก็ชินโงแล้วกันนะครับ มีประโยชน์มากกว่าวากานะครับ เอาอย่างนั้นมันมาบัฟได้ไงนะครับ แต่มันมันจะเกรียนแค่ไหนมันต้องรอไปใช้งานจริงไง ผมก็ไม่กล้าอยากสุ่มให้ เสี่ยงสุ่มอะไรอย่างเงี้ยพอสุ่มมาได้แล้วสมดังใจอย่างเงี้ยเรามาปั้นข้ามสิบอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว ชินโงไม่ต้องข้ามสิบนะโทษทีนะครับเอามันแค่แบบเอามาลงทีมแล้วเอา buff แค่นั้นแหละนะ แต่ผมไม่รู้ไงว่า skill เกียร์มันจะติดบ่อยหรือเปล่าหรือมันจะปวดเยอะไหมเวลาใช้งานจริงเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปดูกันอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจใน skill การเกียร์ของชินโงนะครับ อาร์ โอ อี เนี่ยนะครับก็ ให้รอไปก่อนสักสามวันก็ได้สองวัน แล้วเราลองไปสู้จริงกับคนที่มีชินโงดูในลีกนะ แล้วเราทดสอบก่อนนะครับด้วยตาของเราเองว่าเฮ้ยมันป่วนกูจริงๆวะเฮ้ยมันทำกูปวดหัวว่ะเงี้ยเราค่อยไปสุ่มมันทีหลังก็ได้นะครับลองดูก่อนก็ได้ชั่งน้ำหนักดูก่อนนะครับ <coughs> ส่วนสายที่ สายต่างชาติที่ทุนไม่เยอะก็ก็ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าต้องไปเอาซันตาน่าตัวหลักของเรานะครับ ก็ใครสายต่างชาติแบบแอดนะก็รอวันที่ยี่สิบเอ็ดอย่างเดียวเอาซันตาน่าให้ได้นะครับ พลาดไม่ได้นะสายต่างชาติเนี่ยนะครับ กากบาทไว้ที่หัวเลยนะครับว่าซันตาน่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ นะ สำหรับสายต่างชาตินะมันเป็น มันเป็นเคสบังคับอ่ะไฟบังคับอ่ะ แล้วตัวหน้ามันมีแบบโอ้โหแบบ <coughs> อนาคตอ่ะเลโอมาแน่นอนนะครับแล้วพวกเนทูลซ่าแล้วพวกแบบพวกหลายๆตัวของพวกดุงก้าพวกนู้นพวกนี้ของเออใช่ไหมแล้วจะมีริวาลด้วยใช่ไหมของบราซิลนะครับมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตัวสโมสรก็จ่ออยู่นะครับไม่รู้มันจะมาเวอร์ชันไหนกันก่อนนะครับ เพราะว่าพวกขับสโมสรพวกอะไรมันก็จ่ออยู่นะเดือนมีนาอย่างเงี้ยเดือนนู่นเดือนนี่อย่างเงี้ยมันก็จ่ออยู่ไม่รู้เขาจะเรียงลำดับยังไงเหมือนกันนะครับ พวก เบเมนพวก โหดๆสุดในเกมอย่างที่ผมบอกนะครับว่าชไนเดอร์สโมสรโหดสุดนะครับ ก็ก็ยังไม่มาเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้มาสำหรับสายทีมชาติกันนะครับ สำหรับคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับก็ <coughs> คนที่ตัวละครนะที่จำเป็นที่จะต้องไขว่คว้ามาให้ได้ก็มีอยู่สองตัวก็คือซึบาสะกับวากาสำหรับคนที่จะปั้นทีมใหม่นะ <coughs> สองตัวนี้จำเป็นสำหรับทีมเลยยืนหนึ่งเลยนะครับ <coughs> ก็วากานะครับกับซึบาสะนะครับเอาให้ได้นะครับ เอาให้ได้มันเป็นเมนหลักของของชุดนะครับมันเป็นเหมือนโครงสร้างหลักอะ เวลาเราจะทำนู่นทำเนี่ยนะนะ ส่วนใครที่อยากเอาไปผสม หรือมีทีม <coughs> สายทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนะหรือว่าทีมชาติ ยู สิบห้า หรืออะไรก็แล้วแต่นะพวกซามูไรบูอะไรเงี้ย <coughs> แล้วอยากนำไปผสมเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะครับก็ ขอแนะนำว่าวากาอย่างเดียวนะครับ นะวากาอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ลองลงมาก็เอาอีกนะครับเพราะว่าเรามีซึบาสะบัฟมีนู่นมีนี่ที่พอจะทำให้ทีมมัน โดนประคับประคองไปได้ นะดังนั้นตัวที่จะมาเสริมศักยภาพให้มันเท่าเทียมกับชาวบ้านเขาได้ก็คือ วากาแดงตัวใหม่นี่แหละนะครับ อันนี้สำหรับสายเยาวชนทีมชาติหรือว่าสายทีมชาติอย่างอื่นนะที่ มีความประสงค์อยากจะสุ่มอย่างเงี้ยต้องวากาอย่างเดียวเท่านั้นแต่วากามันจะออกไหมล่ะโอ้โหแบบตัวละครมันมาทีเดียวห้าตัวเลย บางทีมันหนานี่ทีหนึ่งเนี่ยกูหลอนเลยนะแบบ เออถ้าเกิดว่ามันมีในตู้แค่สองตัวอย่างเงี้ยวากากับอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ยังพอลุ้นนะเวลามันหนานี่เนี่ย เออความน่าจะเป็นมันน้อยลงนะ <coughs> ก็ภาวนาแล้วกันนะว่า ให้ได้วากากันทุกคนนะสำหรับ สายทีมชาติสายญี่ปุ่นเงี้ยสายเอเชียอย่างเงี้ยนะครับก็ <coughs> เอาวากานะครับวากาเท่านั้นนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
俺にはでかい目標がある。俺は俺にはでかい目標がある。俺はストライカーナンバーきゅうばんを背に世界一のエースストライカーを目指すのさ。
อืมไม่มีอะไรจริงๆอ่ะนะ ก็รอดูอีเวนต์แล้วกัน <coughs> ว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงแล้วอีเวนต์มันจะเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่มันน่าเบื่อนิดนึงนะมันตั้งห้าชั่วโมงอ่ะ แต่สำหรับคนที่ เป็นวัยทำงานนะไม่ว่าข้าราชการหรือพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบกิจการส่วนตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะอาชีพอิสระอย่างเงี้ยก็ ก็จะดีนะเพราะว่าเขาทำงานไงเขาเลิกงานมาก็สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบชิวๆอย่างเงี้ยเป็นเวลางานของข้าพเจ้าอยู่แล้วนะ ก็ดีใจด้วยนะครับก็คือเหมือนอาการเหมือนกับกูไม่ได้รอนานนะก็กูทำงานอยู่เลิกงานก็มาเล่นเกมพอดีอย่างเงี้ยถือเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะสำหรับวัยทำงานเงี้ยนะครับ ก็โอเคสั้นๆเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะลง YouTube นะครับส่วนใครมีอะไรจะถามก็คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับหรือว่าในกลุ่มเราก็ได้นะครับเดี๋ยวจะตอบให้นะครับส่วน คำถามเดิมๆนะที่แบบ ที่พอจะจำได้มันมีหลายคำถามมากเลยนึกคำถามไหนออกบ้างวะเนี่ย มีคนนึงถามมาใน YouTube เหมือนกันนะครับว่าไอ้ไอ้แรงพยพลังยิงเนี่ย มันจะมีสองอันไอ้ พี ที ใช่ไหมหรือไอ้อะไรอะนะไม่ใช่วัดพลัง skill นะ แต่หมายถึงอีกอันนึงอะที่มันเป็นแต้มอะมันวัดจากอะไรเพราะว่ามันไม่แน่นอนมันไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็แล้วกันนะครับว่ามันเป็นประสิทธิภาพการบุกในแต่ละครั้งแล้วก็ประสิทธิภาพการรับในแต่ละครั้ง ไม่งงนะ คือเวลาคุณ miracle เนี่ย miracle เยอะไปอ่ะ คือเขาเทียบจากค่าสัมประสิทธิ์อ่ะค่าสัมประสิทธิ์ว่ามันจะสำเร็จแค่ไหนอ่ะ งงไหมไม่งงใช่ไหมเช่นสมมุติว่าทั้งเกมคุณ miracle อยู่สองครั้งแต่การ miracle นั้นมันมีประสิทธิภาพสูงอ่ะแต้มคุณก็จะเยอะเข้าใจง่ายดีไหม เออบางคนงงไงว่าเอ้ยทำไมกูชนะหกศูนย์ แปดศูนย์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมันทำไมได้แต้มน้อยจังวะแต่บางครั้งมันอันนู้นอันนี้มันไปเจอทีมเก่งกว่ามันนู่นมันเนี่ยทำไมมันไม่ดีอย่างเงี้ย คือเขาว่าจากค่าประสิทธิภาพการบุกแล้วก็การรับในแต่ละครั้งนะครับ แต่เวลาที่เราไปเล่นจริงอ่ะ คนอื่นเขาบุกมาแล้วเราตั้งรับมันเป็นอะไรที่มันบังคับไม่ได้อ่ะงงไหม คือตอนนั้นเราตั้งรับอยู่อ่ะแล้วคนอื่นมัน ใช้ท่าส่งมาอย่างเงี้ยใช้ท่ายิงมาใช้นู่นใช้นี่อย่างเงี้ย แล้ว แล้วคือต้องรับอย่างเดียวอ่ะแล้วเวลารับแล้วมันพลาดไงใช่ไหม มันพลาดบ้างมันนู่นมันเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์มันก็โดนตัดโดนลดอ่ะเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณลงแข่งแมตช์ไหนแล้วคุณตั้งรับน้อยที่สุดอ่ะ แล้วคุณ miracle ทุกครั้งอ่ะมีประสิทธิภาพ ดีที่สุดอ่ะ นะประสบความสำเร็จไม่โดนตัดไม่นู่นไม่เนี่ย ไอ้ miracle เนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะเรากดในแต่ละครั้งอ่ะคิดว่าทุกคนน่าน่าน่าจะผ่านแล้วก็ได้ประตูอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่า เวลาที่เราไปเจอคู่แข่งแล้วคู่แข่งมัน มันทำอะไรสักอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นโรโบโตยิงอัตโนมัติ หรือไม่ก็จะเป็นแบบ เราตั้งรับอ่ะ นะครับแล้วเราบล็อกไม่ได้แล้วนู่นแล้วเนี่ยมันมันตัดคะแนนเราหมดเลยนะครับ ดังนั้นก็ก็ถือว่าอธิบายรอบเดียวแล้วกันนะครับ โอเคเล่นเกมให้ให้สนุกสนุกทุกท่านนะครับโอเคนะครับ